เฮ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunch and Learn English with พี่ปอกแปกนะคะ วันนี้พี่ปอกแปกจะพามาดู หก คำถามที่ไม่ควรถามชาวต่างชาติเด็ดขาดเลยนะคะ ถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษให้เป็นเร็วนะคะ เราจะต้องฝึกพูดกับเจ้าของภาษา นอกจากจะฝึกภาษาได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วนะคะ ยังได้เรียนรู้และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอีกด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการ conversation ส่วนใหญ่เราก็มักจะถามคำถามทั่วไปเนาะ ซึ่งบางคำถามก็อาจจะดูเป็นแบบคำถามปกติที่คนไทยแบบเราๆถามกันปกตินะคะ แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้วคำถามเหล่านั้นเป็นคำถามที่ไม่เหมาะสมและหยาบคาย เรามาลองดูกันว่าคำถามที่ไม่ควรถามกับชาวต่างชาติเด็ดขาดทั้งหกคำนั้นมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับคำที่หนึ่งเลยนะคะก็คือ How old are you? How old are you? คุณอายุเท่าไหร่นั่นเองนะคะสำหรับคนไทยเองบางครั้งเรื่องอายุก็เป็นเรื่องที่ถามกันปกตินะคะ เพราะเราอาจจะอยากรู้อาจจะเรียกแทนว่าคุยอะไรดีเช่นแบบแก่กว่าอาจจะเรียกพี่หรืออ่อนกว่าอาจจะเรียกว่าน้องอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้ว ส่วนใหญ่จะเรียกชื่อกันเฉยๆเช่นแบบ Hey Bob Hey Lisa นะคะ เขาจะเรียกชื่อกันเลย แล้วก็ไม่ต้องมีคำนำหน้านะคะ ดังนั้นการถามอายุค่อนข้างเสียมารยาทอย่างมากๆกับชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวต่างชาติที่เป็นผู้หญิงค่ะคำต่อไปนะคะคำต่อไปก็คือ Do you have a girlfriend or a boyfriend? Do you have a girlfriend or a boyfriend? คุณมีแฟนหรือยังอุ๊ยนะคะคำถามนี้คนไทยเราชอบถามมากๆ ที่ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรจริงๆแล้วคำถามนี้ไม่ได้หยาบคายอะไรเลยนะคะ แต่ค่อนข้างจะเป็นคำถามส่วนตัว ถ้าเพิ่งเจอกันหรือไม่สนิทกันก็ไม่ควรถามนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะรู้จริงๆว่าเขามีแฟนหรือยัง อาจจะใช้คำอื่นที่มันอ้อมๆได้นะคะ เช่นคำว่า Are you here alone? Are you here alone? คุณมาที่นี่คนเดียวเหรอคะ หรือ Did you bring your girlfriend with you? Did you bring your girlfriend with you? คุณพกแฟนมาด้วยหรือเปล่าคะ อะไรประมาณนี้นะคะ คำถัดไปคำที่สามก็คือคำว่า what is your salary หรือคำว่า how much you earned ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าคุณได้เงินเดือนเท่าไหร่นะคะ ถ้าถามภาษาพูดทั่วๆกันไปนะคะ เราจะไม่ค่อยใช้รูปประโยคนี้นะคะ ก็คือ what your salary นะคะ เพื่อถามเงินเดือนนะคะ การที่เราถามที่ธรรมชาติกว่านี้ก็คือ how much do you make หรือ how much do you earn ซึ่งความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครเคยใช้ชีวิตหรือทำงานต่างแดนมาก่อนเนาะก็จะรู้ว่าเงินเดือนไม่ใช่ topic ที่จะเอามาพูดกันสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ารายได้เขาน้อย คนที่จะถูกถามอาจจะรู้สึกแย่หรืออึดอัดได้นะคะ และอีกข้อที่สำคัญคือการถามคำถามแบบนี้ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราให้ความสนใจกับเงินทองมากกว่าอย่างอื่นนั่นเองนะคะ และคำถามที่สี่ก็คือ Are you gay? Are you gay? คุณเป็นเกย์หรือเปล่านะคะ อันนี้จริงคำถามนี้มันก็ไม่น่าถามหรอกเนาะ แบบว่ามันก็ค่อนข้างส่วนตัวเนาะ นี่เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟสุดๆ อย่าได้ถามเฉียวเลยนะคะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นก็คงจะเซ็นกับคำถามของเราแน่ๆ แต่ถ้าเขาเป็นดันเป็นเกย์จริงๆ เขาก็อาจจะอายได้นะคะ เพราะเขาอาจจะไม่อยากเปิดเผยหรือไม่อยาก หรือไม่ก็อ่าจะอารมณ์ออกแนวถ้าฉันเป็นเกย์แล้วมันหนักส่วนไหนของคุณไม่ทราบนะคะ อาจจะไม่สบอารมณ์ได้ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงให้ดีที่สุดค่ะคำต่อไปนะคะ Why aren't you married? Why aren't you married? ทำไมคุณไม่แต่งงานกรุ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 นะคะสำหรับคนไทยแล้วเราอาจจะแบบเป็นเรื่องตลกโปกฮานะคะ แต่คนต่างชาติคำถามนี้อาจจะเข้าข่ายคำถามส่วนตัวไปหน่อย เหมือนการเผือกนิดๆนะคะ ถ้าเขาจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ไม่ใช่ธุระอะไรที่เราจะต้องไปอยากรู้ว่าทำไมเพราะอะไร ก็จะคล้ายๆกับการถามเรื่องมีแฟนนั่นแหละค่ะ และคำสุดท้ายท้ายสุดเลยอืมนะคะคำที่หกคือคำว่า why are you so fat หรือ how much do you weigh? ทำไมคุณอ้วน คุณหนักเท่าไหร่ อ้าวเจสิไม่อยากรู้นะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ฝรั่งก็จะตัวใหญ่กว่าคนไทยแบบเราบ้าง บางทีอาจจะสูงกว่าเตี้ยกว่านะคะ ก็สำหรับพี่ก็อ้วนนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ไม่ควรจะไปพูดหรือถามถึง เพราะเมื่อเราไปชี้จุดบกพร่องของเขาคนนั้นนะคะ ฝรั่งบางคนอาจจะเตี้ย แต่เราดันไปถามว่าทำไมเขาไม่สูงเหมือนฝรั่งคนอื่นๆนะคะ โอ้ มันก็ค่อนข้างที่จะเสียมารยาทมากๆเลยนะคะคำถามแบบนี้ตัดทิ้งออกไปจากสมองให้ดีที่สุดนะคะ สรุปง่ายๆแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่ไม่ควรถามเจอกันครั้งแรกหรือเพิ่งรู้จักนะคะ ก็คือเรื่องส่วนตัวและเซนซิทีฟมากๆ รอให้เขาเอ่ยปากพูดขึ้นเองจะดีกว่านะคะ บางสิ่งที่เรามองว่าโอเคแหละ แต่สำหรับชาวต่างชาติแบบค่ะอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่โอเค ดังนั้น ข้อแนะนำสำหรับการเริ่มต้นพูดคุยคำถามอื่นๆ ที่เป็นเรื่องทั่วไปก่อนไม่ควรจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ บางคำถามก็อาจจะทำให้เขาตกใจหรือไม่ชอบขี้หน้าเราขึ้นมาเลยก็ได้นะคะสำหรับข้อมูลวันนี้นะคะ พี่ปอแป๊กได้นำมาจากเว็บของ เอ็มไทย ดอท คอม นะคะ ซึ่งมี topic ที่ว่า หก คำถามนี้ไม่ควรถามชาวต่างชาติเด็ดขาด Don't ask these questions คำถามที่ไม่ควรถาม น้องๆ สามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บ เอ็มไทย ดอท คอม นะคะ ซึ่งมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการใช้ภาษาอังกฤษ หรือว่าเกร็ดความรู้ต่างๆ มากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ปอกแปกก็ขอลาไปก่อน ก็ขอฝากช่อง Lunch <laughs> and Learn English with พี่ปอกแปกด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ